ไม่มีที่งัดเหรอไม่มีที่ซ่อมท่อ
อุ้ยอย่าเอาเลยพี่พันเดียว
ไอ้เหี้ยมึงไม่มีมึงฆ่าเขาหมดเลยเนี่ยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนสุดท้ายมาได้เฉย
มึงชุบเขาสักคนหนึ่งได้ไหมมึงชุบเขาสักคนหนึ่งได้ไหมเป็นผู้โชคดีไปซ่อมท่ออ่ะ
คนเอาไปแล้วครับลุง
โอเค
คนแบบมาที่หลังเอาไปแล้ว
เรียกแท็กเรียกแท็กด่วนเลยเนี่ย
เฮ้ยตีหนึ่งมี งัด
เรียกแขกครับพี่เข้ามา
มี airdrop 8ใช่ปะ
ตีหนึ่ง airdrop 8ตีสอง airdrop ไม่จำกัดคน ถ้าจะไม่ผิดนะครับ
เหรอตีสองมีด้วยเหรอพี่
ตีสองมีแบบไม่จำกัดคน
มีเหรอ
ไปได้ทุกแก๊งใช่ครับทุกแก๊งไม่จำกัดคน
เรา ทุกคนเอาประชาชนได้ไหมหรือว่าไม่ใช่
ประชาชนไม่ได้ครับได้แค่แก๊งแต่ไม่จำกัดคนในแก๊ง
โอเคแม่งชนพวกกูเข้ามาในนี้ออกไงเนี่ยไอ้สัส เดี๋ยวรอ airdrop ชิโร่ไปกระดาษตีแล้วปะ
ได้ครับ ฮอทดอกสไตล์ครับลุง
ล้อแม่งโคตรเล็กเลยนะไอ้เหี้ยคันเนี้ย เฮ้ยเอาดี เค ออินไม่ดูไพ่นี่โคตรมันเลยนะผมบอกให้
ผมไปรับของแป๊บนึงครับ
ผมเล่นกับพี่ตูนพี่แม็กบ่อยออินไม่ดูไพ่อะ พี่ตูนอะชอบออินไม่ดูไพ่อะพี่ตูนอะชอบ พี่ตูนนี่ชอบเลยออินไม่ดูไพ่อะ เล่นกันดีเท่าไหร่ไม่เยอะหรอครับ
โอ้ย
ถ้าออินไม่ดูไพ่ใช่ป่ะก็จะประมาณ200,000มั้ง
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
100,000มั้ง
เออเราตู้แดงนะครับชูเจเคใกล้ถึงละ ครับ
เก้า
ไอเบสเบสมีอาหารป่ะพี่จะตายไอเบส
พี่ผมลงไม่ได้พี่
ไม่แป๊บนะพี่ไม่มีเลยพี่ อยู่ในรถหมดเลย
เฮ้ยกูมีจูนเล็กไอชิโร่เดี๋ยวกูจูนคันนั้นนั่นนะเปิดรถคันนู้นดิ
มีใครมีอาหารปะ
เฮลมี
สสสุวัสดิ์
ผมลงไม่ได้พี่รออะไร
ได้แล้ว
จูนไม่ได้ชิโร่ จูนไม่ได้
รถอย่างดีจูนไม่ได้
เฮ้ยชิโร่นี่ไปขาย เลข
950ครับ
พี่เทที่รับ
995เอ้ยอย่าเพิ่งครับกระซิบก่อนครับลุงให้ใครไปครับผมเลข950นะ
ให้ใครไป
950ใครได้ผงไปอ่ะ
ใครได้ผงไปวะ
ลุงดูได้นะครับว่ากิฟให้ใครล่าสุดไปอะลุง
935
ใครคือ
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผม
ใครเลข935
ตามมาตามเหมยอยู่ปะ
ไม่ใช่
ตรงนู้นปะ
อันนี้ใครเลข935ครับ ครับมีใครมีเลข935ไหมครับในนี้
มีนี่ไงมีอยู่ในนี้มีอยู่ในนี้
มีครับผม
บอกเมื่อกี้ลุงกิฟผงไปให้ครับเลข950 950
ด้านทางขวาได้หรือสั่งไหม
ใช่ยอมรับอีกหลังนึงเบนงัดเป็น
มาเมาใช่ไหม
950ลุง
เปล่าตอรี่เอาไป
โอ้โห
มีเยอะ
ลุงครับที่ตัวผมรวมกันก็เล่นได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะลุง ที่มันแบบเป็นแรกอะ
เอาไปขาย ถ้าไม่มีคนดูนี่กูจะเป็นไอ้โง่ปะวะ มึงว่าปะ กูจะกลายเป็นไอ้เหี้ยโง่ทันทีไหม หมดละ มึงสมมติกูไม่มีคนดูอ่ะกูกิฟไปผิดแล้วกูจำไม่ได้ว่ากูกิฟใครไปกูคงยืนโง่อย่างเงี้ยและไอ้นั้นก็ไปยืนเนียนอยู่ตรงนั้นอ่ะกูกลายเป็นไอ้โง่ทันทีเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่มีคนดูมาบอกกูเนี่ย แล้วตะโกนแหกปากอยู่คนเดียวว่าใครเอาของกูไปแล้วก็ไล่ฆ่าให้หมดอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นไอ้โง่เลยอ่ะ
ดูได้กิฟอะไรมาอีกไหมครับนอกจากกระเป๋า ครับแล้วผมรับของอันนี้
เออ
ฟาร์มอะไรเนี่ย เนี่ย
ไอ้เหี้ยลุงอาคมเนี่ยมึงดูทรงเสียจัดๆเลยนะ
อ้าวมัน400 โลไม่ใช่เหรอฟาร์มได้นี่ เอาเหรอ
ไปดิมาดิเดไปดิ มึงเห็นไอ้เหี้ยหงอกมันมาใครอะ
อะไรนะครับลุง
มึงเห็นไอ้เหี้ยหงอกมันมาใครอะลุงอาคมอะ
นั่นผมว่าน่าจะลูกเขาอะครับ
มันมาด้วยกันที่ปะตะกี้กูเห็นนั่งรถกบมาด้วยกัน
ใช่ครับ
มึงต้องไปสั่งสอนแล้วแหละแล้วมึงก็บอกว่าไม่ได้ไป
ระวัง
แทงแล้วนั่นนะ
พี่แป๊บเลขอะไรพี่ผมส่งเงินเลย
ไม่ว่ากันแฟรงค์ วันนี้ขี้เกียจจดเดี๋ยวอีกสัก2-3 วันก่อนเดี๋ยวจด
โอเคพี่
เก็บตังค์ไว้ใช้ส่วนตัวด้วยเคลียร์บินอะไร ตังค์กันไปก่อน ใช้หนี้ไอ้ตามไม่ได้ไม่ใช่ได้หรอกเราเป็นหนี้ไอ้ตามอยู่ด้วยตอนเอาอันนี้
ครับลุง
อะไรเหรอ
อยู่ไหน
วิลลี่บอกให้ลุงมามอบให้ผมมามอบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับขอโทษด้วยครับจะระวังให้มากกว่านี้ครับลุง
อ่าฮะ ไอ้เหี้ยทรงเสียจัดอะ ทรงเสียจัดอะไอ้เหี้ย ทรงเสียจัดอะ ไอ้เหี้ยลุงอาคมแม่งทรงเสียไอ้สัตว์ฮาว่ะ ไอ้เหี้ยหาลุงอาคมอะแต่งตัวโคตรแบบว่าโคตรแก่อะไอ้เหี้ย รู้สไตล์การแต่งตัวคนเราเลยนะเว้ยมึงว่าปะคือการแต่งตัวในเกมเนี่ยมันบ่งบอกชีวิตจริงด้วยนะมึงกูจะบอกให้นะการแต่งตัวในเกมเนี่ยคือการบ่งบอกชีวิตจริงนะว่าชีวิตจริงมึงอะชอบแต่งตัวแบบไหน เนี่ยอย่างผมเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่ากางเกงผมอาจจะเป็นหลายสีหน่อยเป็นประมาณนี้เลยแต่ไม่ได้ใส่รองเท้าแบบสีขาวอะไรประมาณนี้ครับเสื้อก็ประมาณนี้แหละ
ไปไหนต่อไหมครับลุงเสร็จแล้ว
ไปกระดาษเราจะมี
โอ้ปื๊ดบอกว่าปื๊ดรู้ว่าชิโร่อยู่เบลล่างปื๊ดกำลังไปหา
อ่ะฮะ ปืนจะเอาอะไร
มันจะให้ขึ้นอาวุธให้
แล้วแบรี่อ่ะ
โอ้ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ผมให้แบรี่คนหนึ่งก็ได้ครับไม่แต่งตัวเหมือนชีวิตจริง
หัวใจ
ถ้าไอ้เหี้ยนี้แต่งตัวแบบนั้นในชีวิตจริงนี่กูก็ไม่เดินกับมันละหนึ่งคนอ่ะ
มีแต่ขึ้นบวกค้อนบวก5ได้อะได้ไหมล่ะ
มันเป็นโซโลบ้างอะ
บอกปืน
มันเป็นลูฟี่บ้างอะมันเป็นเฮียอะไรก็บ้างอะไม่รู้เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฮียวันแบบไปดูหนังเฮียอะไรมาก็เอามาแต่งในเกมไม่รู้มันคิดเฮียอะไรแบรี่อะไอสัตว์ ไอ้เหี้ยวันแต่งตัวเป็นเหี้ยอะไรบ้างอะไอ้สัตว์ วันไปดูอุลตร้าแมนมาก็แต่งตัวเป็นอุลตร้าแมนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย เออแต่มันมาตลอดเบลลี่มันเด็กดี มาตลอด เดี๋ยวเราไอ้ดอก
นี่ไงปืนบอกว่าปืนบอกว่าชิโร่
ลุง ลุงมีรถเหลือไหมครับลุง
รถเหรอ
ครับผม
เลข
เลข
มันโทรหาชิโร่
เดี๋ยวคันนี้ละ เอามือดีไปนี่8 คนอะเอามือดีไป8 คนเนี่ย
IAJ ส่วนผม I love you
ไอ้เชี่ยกูตกแมปมาเนี่ยไอ้สัส พ่อมึงอะ